สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลิน สุขุสุคนนะครับพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันพุธที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 เด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งครับ ลุงตู่กะหลังจากที่ลุ้นหวยลุ้นเลขอยู่ในบ้าน โอ้ย เลขล่างออก 0 มา ถึงว่า 07 เออ ครับ 07 สิได้อยู่ 500 ครับ เพราะว่า FC แฟนคลับบอกว่าให้เน้น 07 70 เด้อ ว่าซั่น โอ้ย ออกมาออก 02 ก็เลยแห้วครับ คิดว่า โอ้ย จังได๋ก็บ่ถืกแล้วเนาะ งวดนี้เนาะ น้องเฮงคือสิให้โชคให้ลาภแท้ มาลุ้นรางวัลที่ 1 ต่อบัดนี้ ฟังว่าเลขท้าย 3 ตัว 196 หรือเปล่า เต็มๆ นะพี่น้อง บ่ต้องกลับ 96 ครับ แต่ว่าไปซื้อน้อยบัดนี้ 200 ครับ มีงบประมาณส่ำนั้นครับพี่น้องครับ โอ้ย ก็ยังว่าคันซื้อหลายสิบ่ออก บ่ถืก บุญเฮามีแค่นี้ครับ อันไปซื้ออีกร้านหนึ่ง อีกร้านหนึ่งเขาก็จ่ายมาครึ่งหนึ่งเด้อ ว่าซั่น เป็นหวยอั้น ก็เลยบ่ได้ครับ อีกเจ้าหนึ่งมาบ่อั้น ก็ซื้อ ก็ได้แค่ 200 นะพี่น้องครับ บ่ได้หลาย ก็งบประมาณมันมีแค่นั้น ก็มีหลายก็ห่วย ซื้อหลายอยู่ดอก เพราะว่ามันไปหนัก 07 70 ครับ แล้วก็เลข 3 ตัวแน่ ซื้อมันก็สิมี 70 07 แล้วก็ 28 82 แล้วก็ 96 69 ครับพี่น้อง แล้วก็เลข 3 ตัวก็ 289 แล้วก็ 896 ครับ มันก็เลยเฮ็ดให้มันหลายตัวบัดนี้ครับ เอ้า ก็เป็นจั่งบุญละ ถืก 200 ก็ถือว่าซื้อเบิด เกือบเท่าไหร่ เกือบ 3,000 บ่ได้พี่น้อง ซื้อเกือบ 3,000 ก็บ่ได้ ก็ถืกแล้ว ก็เขาหักไปแล้ว ก็เหลือ สิเหลือประมาณหมื่นกว่าบาท 11,000 ก็พอได้ตุ้นได้ต้อย <laughs> ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย FC แฟนคลับ ถืกบ่น้อครับ ตอนลุ้นไลฟ์สดนำกัน คือว่าสิซื้อ สิซื้ออยู่ คันถืกเลขถืกเบอร์แล้ว สิโอนมาให้เด้อ คันออกเลขทะเบียนรถตัวนี้ คันออกอีหลี เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ แต่ว่าสิมีคนถืกบ่ล่ะครับ ขนาดลุงตู่ก็ยังถืกหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เวลาสิเอาอีหลีพัดบ่กล้าซื้อเด้อบัดนี้ คือว่าเงินมันทองมันหายากนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เพิ่นยังให้โชคให้ลาภอยู่ ถือว่าเสียเคราะห์ไปแล้วก็ฟาดเคราะห์ ก็ถืกได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ดีกว่าบ่มีเงินใช้ครับ โอ้ย เงินในบัญชีบ่เหลือเลยครับพี่น้องเนี่ย มาซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ครับ <laughs> ก็เงิน FC ล่ะครับ โอนมาให้แล้วก็มาซื้อกับข้าวกับน้ำสู่ทีมงานกินครับ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันไปก่อนครับ มื้ออื่นก็สปอนเซอร์เข้ามาคุยกันจั่งว่ากันครับพี่น้อง ทีมงานคอนวอยตอนนี้ก็อยู่บ้านเช่าของพี่พิทูลครับ เกือบ 10 คนครับอยู่หั่นครับ พากันไปหา ซื้อข้าวซื้อน้ำ พักผ่อนอยู่บ้านหลังพุ้นครับ ส่วนทางพี้ก็สิมีอาจารย์พรชัยอยู่นี่ครับ นำทีมงานโดยอาจารย์พรชัย คุณนายสอน บุญส่ง แล้วก็พี่หยังนะครับ สี่คน แล้วก็เป็นพ่ออิหยังก่อน พ่อหยังน้อนี่ พ่ออ้วนครับ โอ้ บ่กลับบ้านพ่ออ้วน บ่กลับบ้านพ่ออ้วน มาเถอะคืออ้วนกว่าเก่าเนี่ยนะ หลังปานแผ่นแป้นเลยหลัง
เจ้านายเลี้ยงดี
ฮะ
เจ้านายเลี้ยงดี
บ่
อ้วนท้วนสมบูรณ์
เนาะ
ไม่ผอมแห้ง
เออ นะครับ บรรยากาศตอนประมาณ 4 โมงครึ่ง ส่วนอันผู้บริหารก็สองคนก็เพิ่นก็ไปไลฟ์สดอยู่ไสเนาะ คนเบิ่งประมาณเป็นพันพุ้นครับ ก็เข้าไปเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นเพิ่นว่าสิจัด
แต่ว่าอยู่หม่องไหน
มีตงมีตติ้งอีหยังนะ เพิ่นว่าสิจัดมีตติ้ง สิจัดวางแผน กำลังวางแผนอยู่ครับ สองหนุ่มบริหารครับ ได้เงินได้ทองมาก็มาเคลียร์ให้ลูกๆน้องๆแล้วพุ้นล่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดมีตตุ้งมีตติ้ง สิรวบรวมใหม่ครับ เฮ็ดเวที เฮ็ดฉาก เฮ็ดอะไรนี่ใหม่ ปรับปรุงใหม่หมดนะครับ เฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟ ลุงตู่ก็ว่าสิซ่อมไฟอยู่กะ ช่วงนี้ขอเวลาพักผ่อนซะก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันว่างหลายนะครับ ไฟปงไฟป้ายนี่ก็เดี๋ยวสิลงมารื้อเฮ็ดใหม่ซ่อมใหม่ครับ ให้มันมาตรฐานเลยนะครับ ก็สิอาศัยพี่จีแซดคือเก่าล่ะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งปรึกษากันครับ มีเวลาก่อนครับ ช่วงนี้ก็พักผ่อนไปซะก่อนครับ เสื้อผ้าของก็ยังเต็มรถอยู่อาญะอยู่นั่นครับ ยังไม่ได้ขนลงอยู่ครับ เมื่อย พักผ่อนก่อนครับ โอ้ย หัวแดงล้างรถก็บ่แล้วซ้ำเนี่ย ว่าสิให้มันล้างคันนี้แล้วสิต่อ ลุงตู่สิให้ล้างต่อนะ จ้างคันละ 200 <laughs> เออ โอ้ มันเข้าใจล้างของมันอยู่เลยเนาะ <coughs> เสียดายนะครับพี่น้อง โอ้ย รีเทิร์นได้ไหมเด้ บ่ต้องกลับนะครับนี่ น้องเฮงเอ้ย ให้พ่อให้แม่รวยก็ไม่ให้มีอุปสรรคขวางกั้นเนาะ คันว่ามีเงินมีทุน ทุนซื้อสิเบิ่งเอาโลดครับ 96 เต็มๆเลย อันนี้มันทั้งซื้อ 70 แน่ 28 แน่ 96 แน่ แล้วก็ 47 แน่นะครับนี่ 896 289 นี่ครับ กลับไปกลับมาอยู่นี่ วนเวียนอยู่ คันซื้อแต่ 96 ตัวเดียว สมมติว่าเบิ่งเอาโลดครับนี่ คันเงิน 3,000 ซื้อแต่ 96 ตัวเดียว 96 69 ตัวเดียว โอ้ย <coughs> บ่แม่นหน่อยนะครับเนี่ย ช่วงนี้เงินแฮงบ่มีก็เลยซื้อบ่หลายครับ หมด 3,000 กว่าก็ โอ้ย ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ คันบ่ถืกมาแฮงสิบ่มีเงินครับ โอ้ย ลูกนางสังขยานำชีวิตนะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่แต่เงินแต่ทองเนาะ คันมีเงินมีทองมีหยังก็ดีหมดครับ คันบ่มีเงินมีทองมาแล้วนี่ โอ้ย สะพ่อเขาจะว่ามีเงินนับอะไร มีเงินนับพี่ว่าเป็นพี่ มีทองนับว่าเป็นน้อง มันเป็นจั่งใดเขาว่า ที่เขาว่าน่ะ แม่นความเขาว่าอีหลีพี่น้องเนาะ สำคัญดีนะครับ สมัยก่อนสมัยตะกี้นะ คือบ่ได้ใช้เงินใช้ทอง คืออยู่กันคือสงบสันตินะครับเนาะ หาอยู่หากินแบบธรรมชงธรรมชาติ บ่ได้สิ่งดีสิ่งเด่นอิหยังกัน บรรยากาศก็เริ่มลมพัดวีๆ แล้วครับ เริ่มค่ำแล้ว เริ่มมืดแล้ว 4 โมงครึ่ง 4 โมงกว่าแล้วครับเนี่ย หญ้าก็ฮกหลาย ของก็ฮก บ่มีคนมาดูแล บ่ได้เข้าสำนักงานมาหลายมื้อครับ เดี๋ยวให้ นี่ละ ประมาณบ่เกิน 2-3 มื้อแล้วก็สิเข้าตัวลงตัวแล้วครับ นี่ก็สิเป็นรถพระครับ เลาะไปเลาะมาอยู่นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้วยครับเด้อ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ ขณะนี้เวลา 4 โมงครึ่ง ประเทศยังอยู่ครับ หก อ้าว สองสาวว่าไง สองสาว จะไปทำบุญผ้าป่าที่ไหนดิ ที่เยอะดิ
ทำพรุ่งนี้ค่ะ
ฮะ
ไม่ทำพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ สบาย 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 น้องมัวน้องบีม มื้อแลงซื้อหยังมาเนาะ มาสู่ทีมงานกินครับ ได้มาก็จ่ายไปครับ พี่วิสาก็โทรมาให้กำลังใจอยู่ครับ พี่วิสาก็ เพิ่นว่า โอ้ย ผมก็บ่ได้ซื้อครับ ว่าสิซื้อ สิซื้ออยู่ครับ แต่ว่าโอนเงินมาให้ 200 ซอยกับค่ากับข้าวเด้อมื้อแลง เพิ่นว่าครับ โอนมาแล้วครับ 200 พี่วิสาก็สุดยอดครับ ยามไลฟ์สดก็เพิ่นสิโอนมาเทื่อละ 100 200 มาซอยค่าเครื่องดื่มทีมงานคอนวอยครับ นั่นแหละคือเก่าหม่องนี้ครับพี่น้อง เงียบ เพิ่นนี่ก็นอนกัน แต่คลิปนั้นมาก็ยังเห็นนอนคือเก่าอยู่ครับนี่ <laughs> พักผ่อนเต็มที่ครับนี่ โอ้ เดี๋ยวก็อีก 2 มื้อเพิ่นก็รับเงินแล้ว เพิ่นก็สิเมือแล้ว สิบ่มาอีกแล้วเพิ่นว่าครับ สิไปวงใหม่แล้วครับ <laughs> สิไปหลายวงอยู่เลยคนลงครับ มือกลองเห็นว่าไปไสมือกลองครับนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันชัดเจนอยู่ เห็นแต่ว่าทีมงานคำผุนมารับไปแล้วนะครับ จักสิไปซอยหรือสิไปอยู่นำเขาอีหลีก็ยังบ่ฮู้อยู่ครับ อาจจะมือกลองอาจารย์ดำกับเมียครับ มื้อเช้านี้ทีมงานเขามารับไปแล้ว ทีมงานผู้บริหารฮู้อยู่บ่น้อครับ ก็ยังบ่ทันชัดเจนนะว่าเขายืมตัวไปบ่ หรือสิอยู่ไปอยู่นำเขาเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกนะครับ มีแต่ขนของขึ้นรถไปแล้วครับ เอ้า ผู้ใดอยู่ผู้ใดไปก็จั่งว่ากันครับพี่น้อง มันอาจสิเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับพี่น้อง เขาอาจผู้หนึ่งไปแล้วอาจสิมีผู้ดีๆ ผู้ใดผู้หนึ่งตามมาก็ได้ครับพี่น้อง จั่งว่ากัน หรือว่าสิบ่มีจั่งใด หรือมีจั่งใดก็จั่งว่ากัน จั่งเบิ่งติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ซ่างนะครับ ขอแต่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับเพชรลำเพลินสู่ผู้สู่คนนี่ ยังมาเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนี่ก็ดีใจแล้วครับพี่น้องครับ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับเด้อ สิจน สิทุกข์ สิยาก สิเกิดอุปสรรคจั่งใดมา ขอให้ FC แฟนคลับ อย่าถิ่มอย่าปาเด้อพี่น้องครับ จั่งใดก็ดูแลซอยกันครับ มีหน่อยก็ดูแลหน่อย มีหลายก็ดูแลหลายนะครับพี่น้อง ซอยเหลือกันไปครับ องค์กรนี้ก็คันสิใหญ่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ คันขาด FC แฟนคลับไปแล้วก็ โอ้ย หมดนะครับพี่น้องครับ อันนี้ดีอกดีใจอยู่ครับ ถึงแม้วงสิเป็นจั่งใดก็ทีมงานก็ยังเข้ามาซอยเหลือ มาให้กำลังใจ มาถามข่าวอยู่ครับ ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ <coughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากมายครับ อ้าว เจ็บคอครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ พอปากของพอครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ ผู้ใดหมาน ผู้ใดได้หลายก็มื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับ โอนค่ากาฟงกาแฟ โอนค่าสนับสนุนมาให้ลุงตู่นะครับ <laughs> พอมีแรงใจในการทำคลิปต่อไปเด้อครับ ผู้ใดบ่หมานก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง บ่ต้องคิดหยังมากมายหลายอย่างนะครับ จั่งใดก็เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจ คอมเมนต์กันคือเก่าครับพี่น้องครับ เอา เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย เจ็บคอ เสียงแหบเสียงแข็งไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยหลายครับ